เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ จะไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ทำตาปลือๆไม่ถึงกับปิดสนิท ให้ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย หลับตาปลิ้มปลิ้มนั่งหน้ายิ้มยิ้ม ผ่อนคลายทุกส่วน ของร่างกายของเราเนี่ย ให้สบาย ไม่ให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรา ตึงเกร็งหรือเครียด ผ่อนคลายหมดทุกส่วนนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆแล้วก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นนะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายในคล้ายลูกโป่ง สมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายลูกโป่งนะจ๊ะ แล้วก็ รวมใจของเรานะ ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมติว่า เราขึงเส้นด้ายสองเส้น จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นที่มาเกิด ไปเกิด ของเรานะจ๊ะ เกิดดับหลับตื่น หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่ม นำใจของท่านมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ภายหลังที่ท่าน ปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆทั้งสิ้น แม้กระทั่งชีวิตของท่าน มันเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนังก็ช่าง ถ้าว่าไม่ได้บรรลุ ธรรม ที่จะดับทุกข์ได้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ ก็จะไม่ลุกจากที่ ท่านก็ สละหมดปล่อยวางหมดแม้กระทั่งชีวิต เพราะฉะนั้นอะไรที่นอกเหนือจากชีวิต ก็แปลว่าท่านสละไปหมดแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงเนี้ย ในบริเวณกลางท้องดังกล่าว เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ซึ่งเป็นที่ตั้งดั้งเดิมของใจเรา ก่อนที่จะถูกกิเลสตัณหา พาใจให้ เตลิดเปิดเปิง ทะยานอยาก ไปติดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ มันจะอยู่ที่ตรงเนี้ย และต่อจากนั้นท่านไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากทำใจหยุดนิ่งเฉยๆอย่างเดียว ไม่นึกไม่คิดอะไรทั้งสิ้นปล่อยวางหมด พอถูกส่วนเข้าใจของท่านก็จะ ตกศูนย์ ในตัวของนั่นแหละ ไปที่ ฐานที่หก ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง ที่ขึงจากสะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้ายนั่นแหละ แล้วก็ จะไปยกเอาดวงธรรมหรือดวงธรรม จะลอยปรากฏเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสๆเกิดขึ้นมาเอง เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านั้น แต่ว่าใส เกินใส เกินความใสใดๆในโลก เช่น ใสกว่ากระจกอันช่องส่องเงาหน้า ใสกว่าน้ำใสๆใสกว่าเพชรใสๆที่ต้องแสง คือใส เกินความใสใดๆในโลก อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ยังใหญ่กับขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้น แล้วแต่บารมีที่สั่งสมมา หรือบางทีก็โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ แต่ว่าใส บริสุทธิ์ นั่นแหละคือจุด เริ่มต้น ของ เส้นทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน หรือต้นทางที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานนั่นเอง จะเป็นดวงใสๆที่พระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทัสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านเรียกว่าดวงปฐมมรรค แปลว่าต้นทางของพระอริยเจ้า ต้นทางอริยมรรค ทางบรรลุมรรคผลนิพพาน หรือบางครั้งท่านก็เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน จะเป็นดวงใสๆใครก็ตาม จะปฏิบัติด้วยวิธีการใด ซึ่งมีมากมายในวิสุทธิมรรค อย่างน้อยก็สี่สิบวิธี นอกวิสุทธิมรรคอีกก็มากมาย จะปฏิบัติอย่างไรก็แล้วแต่ ฝึกใจอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้ายัง หยุดนิ่งไม่ถูกส่วน ก็จะไม่เห็นปฐมมรรค จะเข้า ไม่ถึงดวงปฐมมรรค เมื่อเข้าไม่ถึงดวงปฐมมรรค ก็ไปนิพพานไม่ถูก แต่จะปฏิบัติด้วยวิธีการใดก็ตาม ใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ดังกล่าว และดวงธรรมปรากฏเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสๆ ถ้าได้อย่างนี้ การไปสู่อายตนะนิพพานก็อยู่ในกำมือ แปลว่ายืนยันได้ว่า จะต้องได้บรรลุมรรคผลนิพพานอย่างแน่นอน เพราะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ท่านใช้วิธีการอย่างนี้ แต่นั้นก็แปลว่ามรรคผลนิพพานนั้น อยู่ในตัวของเรา ในตัวของมวลมนุษยชาติ ทุกๆคนในโลก เมื่อของมีอยู่ในตัวอย่างนี้ แปลว่าการบรรลุมรรคผลนิพพานนั้น ไม่พ้นสมัย แต่ว่าใหม่เสมอ เป็นอากาเลโก ไม่เกี่ยวเรื่องกับกาลเวลา เพราะมีอยู่ในตัวของเราแล้ว เหลืออย่างเดียว ต้องมีความเพียรให้กลั่นกล้า อย่างจริงจังต่อเนื่อง โดยอิทธิบาสี แล้วก็ทำให้มันถูกหลักวิชา คือหยุดใจนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ตัดใจจากทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเมื่อพิจารณา ด้วยความเป็นจริง จะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรืออะไรก็ตามเนี่ย ล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งสิ้น ไม่มีสาระแก่นสารใดๆ เหมือนต้นกล้วยที่ไม่มีแก่นสาร ถ้าใครคลายความผูกพันยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ได้ใจก็จะปล่อยวางแล้วก็จะหยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายตรงนี้ แล้วถูกส่วนก็เข้าถึงปฐมมรรค ที่มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่มีประมาณ อย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน และภายหลังจากนั้น ใจก็จะดื่มด่ำในความสุข ที่บังเกิดขึ้นมาพร้อมกับปฐมมรรค แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ใจจะถูกให้ดึงดูดหยุดนิ่งอยู่ตรงกลางดวงปฐมมรรคเอง แล้วเราก็ปล่อยมันไป อย่างที่ใจอยากจะเป็น และใจก็ถึงความพึงพอใจ ว่าอยากจะหยุดนิ่งอย่างนี้ อย่างเดียว โดยไม่ต้องการอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ใจก็จะเดินทางเข้าไปสู่ภายใน ที่เขาเรียกว่าคัมมนะ เราคงได้ยินคำว่าไตรสรณคมหรือคัมมนะ แปลว่าเคลื่อนเข้าไปสู่ พระรัตนตรัยในตัว เดินทางเข้าไปถึงพระรัตนตรัย ที่มีอยู่ในตัว คือพุทธรัตนะธรรมรัตนะและก็สังฆรัตนะ ที่มีลักษณะ สวยงามมากเกศดอกบัวตูม คล้ายดอกบัวสัตบงกฎไม่ใหญ่ไม่เล็ก อยู่บนจอมกระหม่อมที่เป็นลักษณะพิเศษ ของลักษณะมหาบุรุษ บนพระเศียรที่มีเส้นพระศกเส้นผมขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา อย่างมีระเบียบ ตั้งอยู่บนพระวรกายที่งดงาม ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ในอริยบถ ของท่านั่งทำสมาธิ อย่างที่ได้แนะนำในเบื้องต้นนั่นแหละ ไม่ยืนไม่เดินไม่นอน เพราะว่าไม่ต้องทำกิจอย่างอื่นแล้ว มีแต่หยุดใจนิ่งอย่างเดียวตรงกลาง ไม่เคยยื่น และหลังจากนั้น ใจก็จะเคลื่อนต่อไป ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ทำอย่างนี้อย่างเดียว ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย และความเห็นแจ้งก็จะเกิดขึ้น ที่เรียกว่าวิปัสสนา ปัสสนาแปลว่าการเห็น วิก็แปลว่าวิเศษ แจ้งหรือต่าง เห็นแจ้งเกิดขึ้น เพราะความสว่าง ภายในที่สว่างกับดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวันหลายเท่านัก เป็นแสงสว่างที่เนียนตาละมุนใจ ประกอบกับมีธรรมจักขุ ดวงตาที่เห็นได้รอบทิศ ของธรรมกายซึ่งเป็นตัวพุทธรัตนะ เมื่อความเห็นแจ้งเกิดขึ้น ความรู้แจ้ง ก็เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ก็จะบังเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ทำให้รู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง และใจก็จะคลายความผูกพัน หลุดพ้นไปตามลำดับ ตั้งแต่กิเลสขั้นหยาบ กิเลสขั้นกลาง กิเลสขั้นละเอียดที่เรียกว่าสังโยชน์ ก็จะหลุดล่อนออกจากใจไป เข้าถึงธรรมไปตามลำดับ ถึงกายธรรมโสดาบันพระสกิทาคามี พระอนาคามีและพระอรหันต์ ทั้งหมดนี้ มีอยู่ในตัวของเราทั้งสิ้น ฉะนั้นมรรคผลนิพพานจึงไม่จำกัดกาลเวลา ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องกาลเวลา เกี่ยวข้องกับการขยันหรือขี้เกียจและถูกหลักทำถูกหลักวิชาหรือไม่ ถ้ามีอิทธิบาทสี่ มีความรักสมัครใจ ที่จะสลัดตนพ้นจากกองทุกข์ แล้วก็ให้มีสติ อยู่ที่กลางกายอยู่กับเนื้อกับตัว รักษาใจให้หยุดนิ่งกับตัว ด้วยความสบาย อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง และก็หมั่นสังเกต แล้วก็จะพบเหตุแห่งการบกพร่อง แล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จในการบรรลุมรรคผลนิพพาน การปรับปรุงกายและใจเพื่อให้ ปฏิบัติให้ถูกต้องและถูกส่วนก็จะบังเกิดขึ้นเองเป็นอัตโนมัติ แล้วในสุดเราก็จะรู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง อย่างน้อย ก็จะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความพึงพอใจอันสูงสุด จนกระทั่งไม่อยาก ที่จะได้อะไรที่นอกเหนือจากนี้ นอกจากใจหยุดกันนิ่ง และจะทำให้ซาบซึ้งกับคำสอนของพระบรมศาสดาที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี แปลว่าเราจะไปหาความสุข จากคนสัตว์สิ่งของลาภยศสรรเสริญอะไรต่างๆเหล่านั้น ไม่มี จะไปเที่ยวเตร่สนุกเฮฮา เที่ยวชายทะเลน้ำตกภูเขาต่างประเทศ จะไปดูก้อนอิฐก้อนหินตึกรามบ้านช่องอะไรก็แล้วแต่ หรือจะพบปะพูดคุยกับคนที่คุยถูกใจ ก็จะไม่มีวันที่จะเจอความสุขที่แท้จริงได้ เพราะความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจหยุดใจนิ่งอยู่ในตัวของเรา จะไม่มีใครให้เราได้ เกิดความพึงพอใจอันสูงสุด ความพึงพอใจอันสูงสุดนี้ไม่มีใครจะให้ได้ นอกจากเราจะทำเอง ด้วยตัวของเราเอง ตั้งอัตตาหิอัตโนนาโถ ตัววิธีการหยุดใจนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วเราก็จะพบความสุขที่แท้จริงดังที่พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ วนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากใจหยุดใจนิ่งนั้น ไม่มีเลย ก็แปลว่าเราก็จะต้อง หันกลับมา มองเข้าไปภายในและฝึกใจให้หยุดนิ่ง ที่กลางกายตรงนี้เท่านั้น พอเราได้มองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งบัดนี้ เดี๋ยวนี้ถึงเวลาสว่างแล้วนะ มันหมดยุคที่เราจะลองผิดลองถูก หรือแสวงหาในสิ่งที่เราอยากได้โดยวิธีการที่ผิดผิด หันกลับมาศึกษาวิธีการที่ถูกต้อง ตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะได้พบ ได้อย่างอัศจรรย์ สมการได้มาเกิดในชาตินี้ ได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้อยู่ในบุญญาเขตล่มเงาคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะมีความรู้สึกปิติและภาคภูมิใจในการที่ เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา เป็นชาวพุทธแท้ ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็มีผลแห่งการปฏิบัติ คือมีประสบการณ์ภายในในตัวของเราเอง จะมีปิติและภาคภูมิใจ และนับจาก วันเวลาที่ใจหยุดนิ่งได้ ชีวิตของเราก็สว่างแล้ว เราได้ชื่อว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิต ยิ่งกว่า การได้ทรัพย์สินเงินทองภายนอก ความรู้สึกอย่างนี้แหละ ก็เรียกว่า เราได้ขุมทรัพย์อันประเสริฐคือ ได้อริยทรัพย์ ซึ่งเป็นเครื่องปลื้มใจของท่านผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นเครื่องปลื้มใจของพระอริยเจ้า ผู้ที่ผ่านชีวิต ในสังสารวัฏมามาก เคยเกิดเป็นอะไรมาก็มากมาย แต่แล้วท่านก็เห็นว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่สาระแก่นสาร และในที่สุดก็พบว่า มีวิถีทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราสมหวังในชีวิต คือการหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเท่านั้น ความพึงพอใจสูงสุดก็จะเกิดขึ้น โดยวิธีที่ประหยัดสุดและก็ประโยชน์สูง ลัดตรงเร็วและง่ายต่อการที่ เราจะสมหวังในชีวิต นี่คือสิ่งที่เราจะมีปิติและความภาคภูมิใจที่จะเกิดขึ้น และนับ จากวัน แห่งความสว่างของชีวิตที่เกิดขึ้นจากใจหยุดนิ่งนี้ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเรา กับผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเรา จะเป็นบุตรภรรยาสามี สมาชิกภายในครอบครัว แล้วก็จะขยายไปสู่เพื่อนบ้าน ทั้งหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดประเทศ นานาชาติและจะไปทั่วโลก โดยความสว่างนั้น เริ่มต้นที่เราที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย การหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้เนี่ย เพื่อเราและชาวโลกนั่นเอง ดังนั้นเช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้บำเพ็ญกิจที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะบรรพชิต ก็จะได้ทำธุระที่สำคัญ ซึ่งมีเพียงสองประการคือคันธธุระกับวิปัสสนาธุระ คันธธุระเราได้ศึกษาไปแล้ว ถึงขั้นที่จะต้องลงมือปฏิบัติที่เรียกว่าวิปัสสนาธุระ คือกิจที่จะทำให้ ความเห็นแจ้ง มันเกิดขึ้นภายในตัวของเรา นอกนั้นไม่ใช่ธุระ ก็ให้ลูกทุกคนได้ตั้งใจฝึกใจให้หยุดให้นิ่งที่สุดกลางกายฐานที่เจ็ด โดยจะวางใจนิ่งเฉยๆ หรือจะกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงใสๆคล้ายเพชรสักเม็ดหนึ่งก็ได้ อยู่ที่กลางท้องของเรา แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆสบายๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังอย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่งก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง ให้ลูกทุกคน ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ เช้านี้ ขอให้สมหวังหนึ่งใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ